ส่องภาพล่าสุดออย อฏิพรณ์หลังคลอดลูกสาวฝาแฝด สวยกว่าเดิมมาก ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับครอบครัวตันจลาลักษณ์ที่ได้ลูกสาวฝาแฝด โดยบีมกวี ออย ก็ได้ตั้งชื่อสุดน่ารักว่า น้องไอวา น้องอัญญา โดยงานนี้บีมกวีได้ระบุข้อความว่า เกิดค่ะ ในเวลาต่อมา บัวสโรชา หรือน้องสาวบีมกวีนั้น ก็ได้ทุ่มรับขวัญหลานสองสาว น้องไอวา น้องอัญญา สมฐานะหลานสาวฝาแฝด โดยเธอนั้นก็ได้มอบทองคำ พร้อมโพสต์ระบุข้อความว่า โชเดะ มารับขวัญหลานสาวคนสวยทั้งสองคนจ้า วันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องภาพล่าสุดของออย อฏิพรณ์ ภรรยาบีมกวี หลังคลอดลูกสาวฝาแฝด น้องไอวา น้องอัญญา สวยกว่าเดิมมาก โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า บอกพี่หัวว่าอยากสวยเหมือนแอปค่ะ ใครได้ดูไลฟ์มัมมี่โป๊กบเมื่อวานบ้างคะ สนุกมาก ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาซื้อผ้าอ้อมกันนะคะ และที่กดกันให้กระจายเลย